ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มีกับน้ำหมีในช่องไอ้หน้าหมีเช่นเคยโอเควันนี้มีงบมาสองพันนะก็ไป ต่อห้องเอฟเฟกกันดีกว่า มา ขอไม้ละห้า หกไปเลยป่ะ ปืนเท่ๆครับปืนเท่ๆครับ เออเออเออปืนเท่ไม่อย่างเดียวไม่ได้ต้องแต่งรัวด้วยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่น้อง หุ่นยนต์มาฮะ หุ่นยนต์มาฮะไม่เอาเอเลี่ยนเลย จะเอาไข่ดิ เออเอเลี่ยนสองพันสี่ มึงบ้าไปแล้ว มึงบ้าไปแล้วสองพันสี่เลยนะ อุ้ยครึ่งนึงเลยนะโอ้ยพอเลยดีไหมพอเลยดีไหม แตกเลยจ่ายขนาดเอาละช้างไปอีกสามร้อยเอาเอเลี่ยนมาอีกสี่ร้อยยี่สิบ เอาดิเอาดิเอาดิ เอากับผมดิครับเอากับเขาดิครับเอากับเขาดิครับเอเลี่ยน ไข่เอเลี่ยนไม่แตกครับ เอาแล้วได้หมามาจังหวะนี้ หมามาครับหมามา อย่างนี้ไป มุมแรงมุมแรงนี้ก็แบบสวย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  ได้เท่าไหร่เองสี่ร้อยแปดสิบบาท ลำรำได้รำรำเอาเป็นทุนต่อยอดนะฮะโอ้วันนี้เอาเรื่องจัดเอาแล้วมาอีกตัวแล้ว แล้วมาอีกตัวแล้วอ่ะทุกคน ยิงซ้ำเข้าไป โอ้โหดอกนี้น่าจะเยอะอยู่สี่ร้อยแปดสิบเหมือนเดิม มีตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ดีไหม ลองหน่อยก็ดีอ้าวแตกอีกห้าร้อยสี่สิบเอาดิ เอาดิขึ้นห้าพันแล้วทุกคน ขึ้นห้าพันแล้วทุกคนตัวใหญ่ต้องมาแล้วป่ะ ตัวใหญ่ก็ต้องเข้าแล้วป่ะ ว่าจะได้ว่าไม่ได้ มันก็ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ โอ้โหแต่ไม่แข่งปรอแข่งเปรก หลบขวางทางด้วยขวางทางปืนด้วย ยิงตัวเล็กยังคุ้มกว่าอีก ไอเวนเออเอาอะไรก็แตกพร้อมกับเสือดำมาอีกแล้วครับแล้วโหนะกินมาเรียบร้อยขึ้นมาสองพันสี่ได้ไงมีไม่กี่ตัวเองเมื่อกี้ แต่ก็ได้อะ กำไรตก ห้าพันหกพันว้าวเลยพอดีกว่าวันนี้นะคุ้มและพักเรทมาพอดีด้วย โอเคก็วันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะใครชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้ น้าเหมด้วย โอเค พรุ่งนี้มาต่องบเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ